ผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศักดิ์ทรงพระนามค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
รย์ ขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติกับรายการกินอยู่คือของเราวันนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เริ่มต้นค่ะอาจารย์อยากทราบเลยค่ะว่า บัวเนี่ยมีคุณค่าคุณประโยชน์กับร่างกายของเราเอาหลักๆก่อนคืออะไรคะ
ครับ หลักๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเกสรบัว
อ๋อค่ะ
นะครับที่สมัยโบราณเนี่ยเข้ามาทับเป็นส่วนประกอบของยาดมหรือยาหอมที่กินแล้วแบบว่าสดชื่นชูกำลังในสมัยโบราณ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับเราไม่ได้เป็นยาแบบนั้นละเราเอามาทำเป็นอาหารนะมีประโยชน์มากมายตั้งแต่ดอกจนถึงรากเลย
อ๋อ ค่ะ เรียกได้ว่าทุกส่วนนะคะมีประโยชน์เอามาทานได้หมดเลยไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับ ครับใช่
ทุกส่วนทานได้หมดเลยเหรอคะ
ฮะยกเว้นต้นลำต้น
ยกเว้นลำต้นของเขานะคะเอาในช่วงนี้ก่อนนะคะอาจารย์ได้นำบัวเนี่ยมาทำอาหารกี่อย่างกันคะ
ใช่ครับ ครับ ฮะก็จะมีแกงเลียงไหลบัว
แกงเลียงไหลบัว
นะครับกับยำกลีบบัวใช่ครับ
กลีบบัวนี่ทานได้เหรอคะ
ทานได้ครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระหว่างทำนะคะคุณผู้ชมเราจะค่อยมาทราบกันค่ะว่าทุกส่วนของบัวเนี่ยนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไรบ้างแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นะคะอธิบายนิดนึงเริ่มต้นจากแกงเลียงก่อน
ครับ ฮะ ฮะครับ
นะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะอาจารย์
ครับ พริกไทย
พริกไทย
นะพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะครับกะปิ
ค่ะ อ๋อค่ะ กะปิ
นะครับแล้วก็หัวหอมแดง
ค่ะ หอมแดง
เกลือ
เกลือ
แล้วก็ปลาแห้ง
ปลาแห้งอันนี้เอออาจารย์ต้องเจาะจงไหมคะว่าจะเป็นปลาอะไร
นะครับ ฮะ ฮะ ฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมัยโบราณเนี่ยก็จะใช้ปลาเนื้ออ่อนหรือปลาสลาดแห้งก็ได้ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยสำหรับที่จะเอาไว้สำหรับชูชีหรือทอดกระเทียมอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือเหลือจากการรับประทานแล้วก็มาทำเป็นปลาแห้ง
ฮะ อืมค่ะ ค่ะ ปลาแห้งค่ะ
อ่าหรือปลากรอบปลาลมควันในสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะปลาวงได้ไหมคะอาจารย์
เนื้อจะไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะก็จะใช้เป็นปลาเนื้ออ่อนดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะเอาละค่ะมีปลาแล้วค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะก็จะมีตัวพระเอกของเราก็คือนะครับตัวไหลบัวจริงๆแล้วคนบอกคิดว่าเป็นรากบัว
ใช่หนูคิดว่าเป็นรากบัวค่ะอาจารย์
ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวไหลบัวเนี่ยนะครับไม่ใช่รากบัวนะครับคือต้นอ่อนของบัวที่จะแตกขึ้นไปอีกต้นหนึ่ง
อืมคืออยู่
ครับ
ในน้ำอย่างนี้เหรอคะ
อยู่ในน้ำอยู่ใต้ดินครับอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ขี้โคลนนะครับ
อ๋ออยู่ใต้ดินเลย อ๋อค่ะ
อยู่ใต้โคลนนะครับครับก็คือต้นอ่อนที่จะแตกจากต้นจริงนะครับแล้วก็ไหลออกมานะครับเพื่อถึงเรียกว่าไหลบัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็คือเป็นส่วนก่อนถึงรากว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอาจารย์
นะครับ ใช่ ตัวนี้คือมี ไฟเบอร์สูง
ค่ะอ๋อ
ฮะฮะตัวนี้คือถ้าคนอย่างว่า ต้องการที่จะระบบขับถ่ายดีๆเนี่ยตรงนี้จะมีประโยชน์มาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่านะครับก็มีคุณแล้วก็มีโทษอยู่ด้วยกัน
ยังไงคะอาจารย์
นะครับก็จะเนี้ยนะครับอยู่ใต้ดินเห็นไหมครับก็จะมีอยู่ใน
ค่ะ
ใต้ขี้โคลนตมก็จะมีสิ่งสกปรกมากมายโดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียทั้งหลายครับตัวนี้ถ้าคนไม่รู้คือเอามารับประทานเลยเนี่ยก็จะบอกว่า รับประทานกรอบๆหรือส้มตำเห็นไหมครับส้มตำหรืออะไรครับแกงต่างๆใช่ใส่สดๆไปเลยกินกรอบๆอีกต่างหากนะครับแต่เราบอกว่าเรามารู้จักวิธีการทำแล้วต้องรู้จักวิธีการเตรียมที่ถูกต้องด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะเขาก็จะใส่แบบสดๆอย่างนี้ลงไปค่ะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นจากการเตรียมไหลบัวนะคะผู้ชมเพราะว่าเขาจะมีพยาธิอยู่นะคะเนื่องจากว่าเขาอยู่ใต้โคลนใต้เลนตรงนั้นนะคะเอาล่ะ
ฮ่า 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 ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ก็คุณนุ้ยก็ต้องเอาน้ำมานะครับสิ่งง่ายๆที่สุดในการทำความสะอาดเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็เกลือนะครับเกลือไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ได้เลยค่ะอาจารย์ ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะใช้เกลือเนี่ยนะครับใส่ลงไปประมาณหนึ่งหยิบมือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนให้ละลายนะครับในอัตราส่วนหนึ่งกะละมังเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
สองถึงสาม ลิตรต่อเกลือแกงหนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชาก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้แล้ว
อืม ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมบ้านคุณผู้ชมไม่มีน้ำส้มสายชู แต่ว่าเวลาล้างผักมีเกลืออยู่แล้วทุกบ้านต้องมีเกลือ
ฮะ ใช่มีอยู่แล้วครับต้องใช้ตัวนี้ไม่ต้องไปหาซื้อครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงค่ะ
นะใช้เกลือก็ได้ เอาล่ะแล้วขั้นตอนค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ นะครับตัวนี้นะครับก็อย่างสังเกตได้นะว่าใช่ยาวนะครับก็จะมีอะไรครับส่วนต่างๆเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าจมูกของเขานะครับตรงนี้นะครับ
โอ้ยาวเชียวค่ะอาจารย์ อ๋อ อันนี้เรียกจมูกเหรอคะ
ลำลำที่จะดูดสารอาหารเข้าไป
อ๋อค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับนะฮะ
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
อ่า นะครับเห็นไหมครับก็ตัวนี้คือจะสะสมเชื้อโรคเยอะมากนะครับแต่คนไม่รู้นะครับบอกว่ากินไปเถอะไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเหมือนกับอยู่ตามรั้วตามบ้านเจอฝุ่นเจออะไรนี้ยิ่งอยู่ใต้ดินยิ่งยิ่งแล้วใหญ่เลยใช่ใช่ใช่ครับเราก็ต้องเป็นไงครับตัดก่อนนะครับตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะฮะ
ค่ะ อุ้ย ค่ะ แล้วก็เข้าเขาก็เข้าไปข้างในได้นะคะค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างนี้นะครับแล้วเราก็หั่นนะครับง่ายๆหั่นให้พอดีคำนะครับแค่นี้เองนะฮะ ลงไปแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับนะฮะแล้วก็นำไปแช่น้ำ นะแช่น้ำนะแล้วตัวนี้นะครับถ้าเราทิ้งเอาไว้โดนลมมันจะมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารเทนนินสีน้ำตาลนะครับเมื่อโดนกับอากาศหรือโดนกับออกซิเจนเนี่ยนะครับก็จะเกิดสีดำสีสีน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ ค่ะ เหมือนหัวปลีอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่เราลงไปในน้ำเนี่ยก็จะช่วยมันไม่ให้ดำใช่ก็ยิ่งไม่ดำใหญ่เลย
ค่ะ อ๋อแล้วยิ่งเป็นน้ำเกลือด้วย ก็ไม่ดำใหญ่เลย
นะครับก็หั่นอย่างนี้ปกติ
เวลานำมาประกอบอาหารก็ดูดีดูสวยนะคะ
ใช่ใช่จะขาวเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วตรงนี้ส่วนนี้อาจารย์ไม่ใช้เหรอะคะ
แค่นี้เอง แล้วก็ไม่ใช้นะครับตัวนี้จะรับประทานไม่ค่อยได้นะครับจะเป็นแบบเหมือนจะเน่านะครับเหมือนกับเป็นดอกที่อ่อนพอเก็บมาแล้วเหมือนจะโดนอากาศก็จะทำให้มันเน่าไป
อ๋อค่ะ อือ ค่ะ อ๋อ คือเขาก็เหมือนกับตายไปแล้วว่างั้นเถอะเพราะเขาไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาเป็นต้นน่ะนะคะ
ใช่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  ใช่ ครับ
ค่ะ ก็นำไปแช่เลย
แช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีมานี่ฮะ
อ่าค่ะ อันนี้นะคะ
นะพอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยตัวพระเอกของเราอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเม็ดบัว
ค่ะ
นะครับเม็ดบัวนี่ก็คือได้มาจากตัวฝักของบัวที่ดอกบัวเนี่ยเป็นไงครับ บานออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เติบโตมาเป็นเม็ดบัวตัวนี้ก็คือแบบนี้แห้งๆนะฮะแบบนี้แห้งๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเรามาต้ม
อ๋อนี่ต้องผ่านการต้มใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ผ่านการต้มมีบางคนบอกว่าฝ่าจะได้กินเม็ดบัวเนี่ยยากเย็นแสนแสนยากแสนเย็นเหลือเกินไม่รู้จักวิธีการต้มนะครับต้มต้มนานมากนะจริงๆแล้วต้มไม่นานมากประมาณยี่สิบนาทีก็ใช้ได้แล้วเราจะมีวิธีการต้มก็คือ
<laughs> อืม อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
ต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอาเม็ดบัวใส่ลงไปที่ดิบๆอย่างเงี้ยนะครับนะยังแห้งๆแข็งๆเนี้ยใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยก็ใส่โซดาลงไป
ค่ะ แห้งๆอย่างนี้นะคะค่ะ
โซดาทำอาหารโซดาผงผง
น้ำโซดาอ๋อโซดาทำอาหารนะคะ
อ่าโซดาทำอาหารนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยก็จะช่วยทำให้เม็ดบัวนี้ต้มง่ายสุกง่ายขึ้นก็จะแป๊บเดียวประมาณยี่สิบนาทีก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องรอนานแล้ว
ใช่ไม่ต้องรอนานไม่ใช่แช่ไว้เป็นชั่วโมงนะครับ
แต่นี่มีเคล็ดลับจากอาจารย์นะคะก็ได้รู้แล้วว่าต้มเม็ดบัวค่ะ
ฮะ ฮะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยก็ เตรียมเอาไว้ตัวนี้นะครับจะมีสารอัลคาลอยด์นะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
เบต้าซิโตเทอรอยด์
เขาเขามีมีคุณประโยชน์กับร่างกายเรายังไงคะ
นะครับ มีสรรพคุณก็คือช่วยบำรุงกำลัง
โอ้
คนอ่อนเพลียง่วงนอนนะครับไม่สดชื่นนะครับรับประทานตัวนี้จะดีมากแต่เราเนี่ยนำมาเป็นแกงเลียงเพราะในแกงเลียงเนี่ยจะมีสรรพคุณอีกอย่างๆช่วยทำให้เป็นไงครับรับประทานไปแล้วสดชื่นนะครับ
อืม ใส่เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะแกงเลียงของเราก็จะเป็นแกงเลียงที่อาหารที่ชูกำลังแล้วก็มีไฟเบอร์สูง
ใช่ครับ ฮ่าใช่นะ
ขับถ่ายคล่องร่างกายสดชื่นนะคะ
ใช่ครับ ฮ่าใช่ครับ
ค่ะ
เรามาดูเครื่องประกอบของ น้ำพริกแกง
ได้เลยค่ะ
นะครับก็จะมีพริกไทยนะครับ
ค่ะ
พริกไทยเม็ดเนี่ยนะครับจะกลิ่นจะหอมนะครับกลิ่นหอมแล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับเอาโขกได้เลยการโขกเนี่ยนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับถ้าเพิ่งเข้าครัวนี่จะโขกแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีการโขกคนจะโขกอย่างนี้นะครับจะไม่ถูกต้องต้องโขกอย่างนี้นะครับย้ำอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ของมันกระเด็นออกจากนอกนอกครก
อ๋อ ค่ะ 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 อืม อ๋อ อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดตำย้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 ำอย่างนี้ต้อง
นะครับ อ่า มันจะแหลกเร็วแล้วจะไม่กระเด็นด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็หมุนไม้ตีพริกนะครับ
ต้องหมุนด้วย
อ่าเนี่ยเนื้อจะละเอียดนะ
ค่ะ
ตามด้วยกะปินะครับ กะปิอย่างดีนะครับนะ ถ้าเราใส่กะปิมากเกินไปก็กลิ่นของแกงเลียงก็จะไม่อร่อย
อ๋อค่ะ
ถ้าใช้กะปิไม่ดีกลิ่นของแกงเลียงก็จะไม่หอม
อาจารย์มีวิธีเลือกกะปิไหมคะ
ครับ หากวิธีเลือกกะปิเนี่ยนะครับมองไปที่ กะละมังหรือมองไปที่ตัวกะปิต้องไม่ขึ้นขี้เกลือ
อ๋อค่ะ
ขี้เกลือนี่คือเกล็ดขาวๆแสดงว่ากะปินี่เป็นไงครับเค็มไม่อร่อยนะครับเนื้อของเขาก็จะออกสีออกสีน้ำตาล
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้มๆนิดนึงเนื้อละเอียดนะจับดูอย่างนี้นะครับเนื้อละเอียดนะแล้วก็ดมดูนะครับจะไม่มี
อืม ค่ะ
กลิ่นเค็มนะครับจะไม่ไม่มีกลิ่นเค็มนะครับอ่าเนี่ย
ขอขอดมค่ะอาจารย์ อ๋อใช่ ไม่มีเป็นเป็นกลิ่นกุ้งใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ ฮะเป็นเนื้อเป็นเนื้อกุ้งฮะเป็นเนื้อเนื้อเคยกุ้งนะครับจะทำให้กะปิเนี่ยอร่อยขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับและตัวที่ทำให้น้ำแกงข้นตัวหนึ่งก็คือปลากรอบ
ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับจะทำให้น้ำแกงเนี่ยข้นอร่อยขึ้นมานะครับคนโบราณเขาจึงบอกว่าใช้ปลาแห้งเนี่ยจะดีกว่ากุ้งแห้งเพราะกุ้งแห้งเนื้อจะไม่ปุยนะครับปลาแห้งเนี่ยเนื้อจะปุยกว่านะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ อืม
texture ในการซดน้ำ
ค่ะ
นะฮะมีเนื้อสัมผัสที่ดีนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับ
อืม
นะโขก นะครับเราไม่ต้องโขกละเอียดมากนะครับถ้าโขกละเอียดมากเนี่ยมันจะเป็นขี้โคลน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะครับเราจะรอน้ำซุปเดือดนะครับเราก็มาเตรียมดูส่วนผสมอย่างอื่นนะครับตัวแกงเลียงเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่บ่งบอกถึงการเป็นแกงเลียงได้ ก็คือใบแมงลัก
ค่ะ
ไม่ใช่ใบโหระพานะ ส่วนใหญ่เด็ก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 หรือแม่บ้านเนี่ยนะฮะจะจำใบแมงลักกับใบโหระพา
จะจำสับสน ค่ะ
นะครับตัวนี้เป็นตัวที่มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็ถ้าคนที่เป็นแม่บ้านหรือกำลังมี
อ๋อ ค่ะค่ะ
น้องๆนะครับที่กำลังให้นมบุตรเนี่ยนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกน้ำนม
ค่ะ อ๋อ
นะครับให้กับ
ค่ะ
แม่
คุณแม่ได้
ฮ่าใช่
มิน่าว่าทำไมคนโบราณถึงบอกว่าเวลาเอ่อคลอดบุตรเนี่ยต้องทานแกงเลียงเข้าไปเลยจะเรียกน้ำนม
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
อ๋อ ตัวเรียกน้ำนมคืออยู่ตรง
อยู่ที่นี่เองใบนี้นะครับแล้วแกงเลียงทำไมถึงเรียกแกงเลียงคุณนุ้ยทราบไหมครับ
เม็ด ใบแมงลักค่ะ นั่นน่ะสิคะอาจารย์
แกงเลียงนี่คือมีผักหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับแล้วเรียงลงไป เรียงลงไปในหม้อ
อ๋อ อ๋อค่อยๆเรียง
ของที่สุกของที่สุกยากจะต้องลงไปก่อน
ค่ะ
นะครับไล่ลงไปเรื่อยๆเขาเรียกเรียงลำดับลงไปนะครับถึงเรียกว่าแกงเลียง
อ๋อ แกงเลียงนี่เองอ๋อขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะวันนี้ให้
ใช่นะครับ นะครับ โอเคแล้วเราต้องหมุนนิดนึง
ได้ความรู้นะคะ
เพื่ออะไรนะครับหมุนเพื่อให้เนื้อมันฟูขึ้นมานะครับทำให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีนะครับ
อ๋อค่ะ